สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Passter นั่นเองนะครับทุกคน วันนี้จะมาเล่นเกม Grow a Garden กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งเราจะมาทำอะไรดี เฮ้ยเฮ้ยผมคนใหญ่เลยเก็บของเก็บของก่อน ของเก็บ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 ของ เก็บของ ก็เอาไปขาย ได้กี่บาทครับ อุ้ยพันหนึ่งโอ้ โห นี่ผมก็เล่นมาแป๊บหนึ่งแล้วส่วนของผม อุ้ยไข่อะไรนั่นน่ะ ไปดูก่อน ไข่เลย ไหนขอดูหน่อยดิ โอ้โห ไข่ uncommon โคตรจุดจุดๆเลยเฮ้ยอันนี้ common summer อี เอ็กซ์ มันล้านหนึ่งโหอันนี้ห้าหมื่นดูตังลูกตุ่มดิ มันแค่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทเอง ตอนนี้มีให้ซื้อมั่ง ไหน โหฮะห้าหมื่นเลยเหรอ อืม กล้องธรรมดา แล้วอันนี้อ่ะอันนี้กิฟต์เนี่ยไม่ใช่ดิ ฮะ โอ้โหไปดีกว่า มาเก็บของขาย เก็บของขายกัน เก็บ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  เอาไปขาย ได้กี่บาทครับลุง โอ้ได้สี่ร้อยโอ้โห โคตรน้อยเลย มาปลูกไปดีไหมปลูกไหนผมไม่มีเลยเอาเนี่ยแครอท ให้เดี๋ยวปลูกเลยดี มะเขือเทศก็ปลูกนั้นปลูกแครอทกันมันโตง่าย ถ้าดีอีกสามสองหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องที่รีบ นี่ของดีเลย ฮะ อ๋อ เงินหมดตูดแล้ว แอปเปิ้ล มาแค่ orange tulip มาแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวถึงก่อนอื่นเลยคือเก็บของก่อน นะ อะไรอะ อะไรวะ ขึ้นเลยก็ไม่รู้ เราขอลองไปดูในร้านนี้ก่อน อืมพวกมันวะ โห เลี้ยงหมาสิบเลี้ยง เก็บ แก้วมังกร ห้าผลก็เลี้ยงกระต่ายสิบขวบ หืม ยากเชียวเลยนะ ขายก่อน เมื่อกี้ได้โอเรเทียลิปไปด้วยขายได้กี่บาทห้าสี่พันเลยเหรอ ผมเบอร์กันไปแล้ว เบอร์กันไปแล้วเฮ้ย ซื้อมาก่อนโห เงินเราอย่างน้อยเลย น้อยน้อย เก็บแครอทก่อน โอเคก็ปลูกนี่ โอเค เริ่มโตแล้วเนาะ เก็บแครอทก่อนแครอทมาขายไหมเฮ้ยอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ทอง ว้าว ต้นทิวลิปเริ่มโตแล้วขึ้นมาอีกหนึ่ง โห Amazing มาก โอเคจะไปขายกัน ขาย กี่บาท แปดพันเลยอ่ะ ซื้อ orange tulip ก่อน โอเคซื้อ orange tulip เว้ย อุ้ยอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นครับ อุ้ย ฝนตกเหรอเนี่ย โอ้ Amazing มาแล้วก็ปลูกตรงนี้เลย โอเค ถ้าปลูกต้นดาวเรืองเฮ้ย Orange tulip ยักษ์ ทุกคน orange tulip ยักษ์ทุกคน เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ orange tulip ยักษ์ ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มเลย มา ฮะ สองหมื่น โอ้รวยว่ะ ซื้อแครอทเลย เฮ้ยต้นแอปเปิ้ลซื้อมา ปีหนึ่ง โอเคต้นมาแอปเปิ้ลมาเอามาปลูกกันเลย แล้วก็ต้นแครอท ปะติ๊บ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  ปะติ๊บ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 โอเค สวยงาม ไหนขายของแป๊บนึง โหที่กระบะที่ขายอะไรมามาวะ มันจะรีแล้วเตรียมตัวเตรียมเงินเตรียมกระเป๋าเตรียมมาเลยได้เลย โหยิ่งพัน เก็บของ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  โอเค ใช้อะไรช่างมันให้มาเลย เก็บของเก็บของเก็บของ ขอเก็บของ หกพันไม่ใช่หกพันบาท ต้องจะดิหนึ่งพันนี่หว่าหนึ่งพันหกร้อยบาท สามแปดอีกสามสิบกว่าวิสามห้าวิ มันก็จะรีแล้วเตรียมเงินไว้ก่อนเลย เขามีเงินตั้งห้าหมื่นกว่าบาทเลยเนี่ยโคตรรวยเลย โคตรรวยเลยค่ะก็ไปขาย ได้กี่บาทครับโอ้สามร้อย ทำไมมันราคามันสิบโอเคแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งร้านค้าดีแล้วมีราคา มีราคาครับเฮ้ยแครอท แครอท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  ได้แครอทกันมานะครับทุกคน มันจะมาปลูกกันเลยแครอทเพิ่มอุ้มทิลิปด้วยมีบลูเบอร์รี่ด้วยมาปลูกกัน ปลูก อุ้ยอุ้มทิลิปยักษ์ เก็บเปล่า บลูเบอร์รี่อีกหนึ่งอัน เก็บเก็บเก็บเฮ้ย orange tulip ยักษ์ อุ้ยโหเก็บไว้เยอะ lucky number เลยเฮ้ยได้อีกแล้ว ก็อะไรกันนะครับเนี่ย ต้นแอปเปิลเราใกล้จะอันนี้ละ เหลือแค่ผลแล้วก็ใบ เก็บเอาไปขายไปขายเอาไปขายเอาไปขายก็ไปขาย ได้กี่บาทครับ ได้กี่บาทครับ สองหมื่น อุ้ยอะไรเนี่ย นัก ชิมแครอทโหผมปลูกแครอทไปร้อยอันร้อยกว่าอันเลยเหรอเนี่ย ให้แครอทมันอย่างเยอะอยากได้ตัวต้นเนี่ย Burning Bud เหรอ อยากได้อันนี้ Sugar Apple Ember Lily อันนี้อ่านไม่ออก Coconut Pepper Mushroom Grape มัง Mango Dragon Fruit Cactus Coconut Bamboo Apple Pumpkin Watermelon อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก นี่ แครอท ข้าวโพดเหรอ อันนี้ tomato orange tulip blueberry strawberry ก็แครอท อืม อันนี้เก็บอันนี้กันก่อนเก็บสตรอเบอรี่มัน tomato mango ต่างหาก วันนี้ผมปลูกเลยเนี่ย ผมปลูกเลยเลยวะ อะไรอ่ะ คืออะไรวะทุกคนอธิบายให้ผมหน่อยดิ ผมปลูกอะไรเนี่ย โอเคแต่ที่รู้คือ ดู เฮ้ยคุยสอนกินจะรี อ๋ออย่าบอกนะแครอทอะไม่ดิปลูกคอนใช่ไหม ใช่ปลูกป๊อปคอร์น โอ้โหโตนานจังวะ บ้านผมโตอย่างไวไว ในชีวิตจริงนะไม่ใช่ในเกมเด้อ โอเคอันนี้อีกกี่เปอร์เซ็นต์อีกฮะสิบแปดนั่นเหรอ นี่ห้าห้าเปอร์เซ็นต์นั้นแปด นี่สิบแปดขนาดนี้เลยเหรอ ที่จริงมันครบสักยี่สิบสามสิบได้ไหม หืมแต่ต้นนี้จะ เจอจะโต เปอร์เซ็นต์ช้าแต่รูปร่างมันไว ขายกันต่อ ได้เท่าไหร่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกบาท นี่ผมมีเงินอยู่สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบแปดบาท โอ้โห ถ้าเป็นคนจริงๆในชีวิตจริงน่าจะเป็นแบบ แบบโคตรโคตร Amazing ของโคตรของโคตรรวย แต่พอมาอยู่ในเกมคือเงินแค่หลักหมื่นน่ะ ถือว่าแบบโคตรจนแต่ถ้ามีเงินหลักล้านสิบล้านล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านอ่ะ น่าจะแบบระดับ อะไรเลยนะเนี่ยได้ไม่ใช่เด็กเป็นระดับ เออปรมาจารย์เศรษฐี ไหนขอลองไปดูในร้านเกฟหยาบก่อน ว่ามันมีอะไรขายมั่ง ร้านเกฟหยาบหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วด้วย โอเคขอดูหน่อยดิ โอ้ water โอ้โห ขอนี้ก็ได้มั้งขอเนี่ย เอ้ย ไม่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  มี Robux ครับ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บก่อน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  ถ้าคนอยากให้ผลของผมผมก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนี่มาที่สวนผมเยอะเลยนี่ โอเคเอาละ ให้ให้มองแค่นี้แหละมาขายต่อเฮ้ยคนเฮ้ยร้านค้าขายว่า เดี๋ยวดูก่อนมีร้าน อะไรวะแซมเหรอลุงแซม ชื่อลุงแซมใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ แค่แค่ ไม่มีอะไรขาย เนี่ยผมอยากซื้อแล้วเนี่ย ผมไม่อยากซื้อ แบบ ซื้อทำไมก็ไม่รู้ผลกากาก เออซื้อทำไมก็ไม่รู้ กากากเนี่ยแถมซื้อไว้ ก็ไม่ปลูกเห็นไหม ไม่รู้ว่าซื้อมาทำชิปอะไร อืม ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมเนี่ยอืม โอเคโอ้โหต้นไม้เอ้ย เก้าอี้เก้าอี้นั่งก่อนนั่งก่อน นั่ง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 โอเคนั่งแล้ว ทุย หืมมัวเสียเวลาไปดูที่ร้านกิฟต์หยาดก่อน สาวๆออกออกที่นั่นแหละ เงินมันยิ่งเพิ่มเพราะไม่มีของให้ซื้ออะไรเลย ไปดูก่อนนะครับ <gasps> มีอะไรขายบ้างครับ ไม่เจอ
กลัวจะเป็นแม่หญิงกลีบ
ออกเถอะ ไปละ ค่ะ อร่อยเนี่ย ของมาขายก่อน โอเค เก็บมาขาย ให้หมดเก็บมาขายหายมองหายมอด ไม่ต้องให้เหลือให้แต่เงื่อน โอเคก็ ขายไป ได้ พันสี่ บ้าป่ะเนี่ย โอ้โห อือหือ ไหนขอดูร้านหน่อยดิคุณแซม โหอีกสองนาที สองนาทีสี่สิบ รออีกนานแสนโขเลย แล้วผมยังไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้ไว้ทำอะไรด้วยเนี่ย อีเวนต์ฟอสซิลเหรอ ไหนขอดูหน่อยดิอีเวนต์ฟอสซิล เอ่อ what are you
ผู้หญิงนะหลวงพ่อจะบอกอย่าง
คนนี้กันตรงกลางเฮ้ย
ที่สึกพระมาตั้งสามปี
เฮ้ยอะไรเนี่ย Give
อยู่ต่างวัดนานๆแล้วหากินไม่เป็น
give a golden lab to the สิบ to the
เสียเวลามาทำไมไม่ใช่หรอก
ten อะไรเนี่ย เลี้ยงหมา golden อายุสิบขวบเหรอ
ถึงเวลาก็จะรอสักที
อันนี้ Heaven Fly Dragon Fruit เก็บ Dragon Fruit ห้าผล แล้วก็ Give a Bunny to
เราจำไว้เลยนะลูกศิษย์หลวงพ่ออย่าไปสึกพระ
S ten
ถ้าเราฉลาดรู้ว่าสึกมาก็มีแต่ภาระ
อันนี้กระต่ายอยู่สิบขวบเหมือนจริงเลย
ทำอะไรไม่เป็นหรอก เราภาวนา ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร
อืมไม่เอาแต่เราได้ไม่มี dragon fruit อะขอดู dragon fruit หน่อย
เรามีศีลมีธรรมเป็นคู่ของเรา อยู่กับเราจริงๆนะ
แบบไหนว่า dragon fruit
ของอื่นไม่อยู่กับเราหรอก
ดูก่อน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  dragon fruit dragon fruit ตอนนี้ เป็น coconut pepper mushroom grape mango นี่ไง dragon fruit โหห้าห้าแล้วก็ห้าซื้อเลย ซื้อ ซื้อไปเยอะแล้วไม่มี Robux หนึ่งนาที หืมอยากได้ว่ะ สี่ร้อยบาทได้แปดร้อยเป็นต้องการห้าร้อยผมไม่ปัจจุบันผมก็ไม่ปัจจุบันยอดเลยละศูนย์ โอ้โห มันมี Robux ตะก Robux เชียวโคตรจนเลย มา มาดูกันว่า อีกถ้าอีกหนึ่งนาทีจะ dragon fruit จะขายไหมหรือจะอะไรขาย ก็ช่างหัวมันแต่ที่ดูคือ เอาผลอื่นให้กูมั่ง เฮ้ย golden berry มายัง ยัง โอเค เก็บก่อนเก็บเก็บเก็บ ที่ผมก็เล่นเป็นเวลามานานแล้วนะ ผมก็ต้องมีธุระด้วย ขอขายก่อน ได้ พันหก มา ขอดูหน่อยสิบสามวิ ถ้าไม่มีอะไรขายจะไปซื้อกระบอกน้ำและก็จบคลิปก่อน อืม สี่สามสองหนึ่ง หมดเวลาอะไรขายโห ซื้อก่อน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  เฮ้ยนี่ไงที่ผมต้องการ มีอะไรขายอีกไหม ไม่มี มีหน่อยดีสุดเลย โอเคถือ โอเคก็ปลูก ปลูกอันทีวี โอเคอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ใช่แล้ว เฮ้ย แครอทจ้าแครอทปีศาจ หัวจะเด้งด้วยตัวเนี้ย มาดู เฮ้ยใหญ่มาก อุ้ยใหญ่มากคนดู อุ้ย โคตรดีเลยย่า โอ้ โหได้กี่บาทครับอันนี้ก่อน เอ้ยถามคนนี้ถามคนนี้ด้วย ถามคนนี้โอเคได้กี่บาทครับ นี่วาอายุ วาอายุ ห้าร้อยโอ้โห หาย หายไปกับสายลม โอเค ก็จบเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน รอบหน้า อี พี สอง ถ้าใครอยากให้ผมดูต่อก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์นะครับ แล้วผมเราก็จะมาเล่นอีก อี พี สอง โอเคนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย